สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Viewfinder นะครับนะ เกมที่ผมเจอมาในงาน Steam Next Fest นะครับ ซึ่งเป็นช่วงกิจกรรมที่เขาจะขนพวก demo เกมเจ๋งๆ แจ่มๆ นะครับ มาปล่อยให้เล่นกันนะครับ ซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผมกำลังเล่นอยู่เนี่ย มีเกมมาหลายสิบหลายร้อยเกมมากๆ ที่ผมถูกใจ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นเกมคอนเซปต์เหมือนกับว่าเราจะต้องถือกล้องโพลารอยด์ตัวหนึ่งนะครับ ที่เราคล้ายๆกับว่า snap ภาพตรงหน้าจอที่เราแบบเล่นอยู่ครับปุ๊บแล้วมันก็จะปริ้นภาพโพลารอยด์กลับมาและภาพโพลารอยด์เนี่ยก็จะเป็น perspective หรือมุมมองในการแก้ puzzle ต่างๆ ให้นึกภาพถึง Superliminal ครับ เกมที่เล่นกับมุมมองนะครับ เรื่องของ perspective ต่างๆ แต่รอบนี้ครับ มันจะมี mechanic ของกล้องโพลารอยด์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ตัวเกมเป็น first person เป็น puzzle บรรยากาศสดใสและแสนดีไม่มี horror นะครับ วันนี้มากันชิวๆและคิดว่านับจากนี้ไปเนี่ยน่าจะมีเกม Demo Next Fest ให้ดูกันเรื่อยๆนะครับสักพักใหญ่เลย เพราะว่าเดี๋ยวหมดโอกาสแล้วจะไม่ได้เล่น ก็เลยขอรีบปั่นนะครับนะ มาลองเล่นกันดู เริ่มทำการเปิดระบบนะครับนะ ตัวเกมยัง Early มากๆ Demo มากๆนะครับ แต่ว่าภาพสวย
Great, we're in.
โอเคเราเข้ามา แล้ว
Time to explore.
ได้เวลาสำรวจ แต่ผมว่าบรรยากาศทำมาดีอยู่นะ
<laughs> What is this place?
ที่นี่มาที่ไหนเนี่ย เอามึงก็ไม่รู้เหรอ
I've never seen this much overgrowth before.
ฉันไม่เคยเห็นที่ที่มีพืชขึ้นเยอะขนาดนี้มาก่อน
It's... it's beautiful.
มันสวย
Is this what it used to look like?
โลก
The world?
เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเหรอ อนาคตที่แบบโลกไม่มีสีเขียวแล้วป่ะ แล้วเราเพิ่งจะมา landing ที่นี่เหรอ หรือว่าเรามาที่มิติอื่นก็ไม่รู้นะครับ แสดงว่า setting คือที่ที่ธรรมชาติไม่มีอยู่แล้วเหรอ ไม่
Whoa, you okay? Uh, your vitals look good.
ก็โอ เคนะ ตามนั้นแหละ
I guess we know now that falling doesn't hurt.
ทำให้รู้ว่าตกมันไม่เจ็บ
<laughs> That's some good news at least.
ก็ถือว่าดีที่ได้รู้ กด R เพื่อ revive
There must be a way to get back up there.
น่าจะมีวิธีขึ้น อ๋อ คุณ revive ได้เหรอครับ เกิดสมมุติว่า
<laughs> Oh, you're what? That's sick!
โอ้ แจ๋วจังเลย เจ๋งอยู่นะ เจ๋งอยู่นะ ถ้าเกิดคุณแบบเล่นพลาดตกไปบาดเจ็บก็คือ revive เข้ามาได้เลย สะพานอันนั้นอย่าไปเดิน
What's an old photograph doing here?
ภาพเก่านี่คืออะไร กดนี้เพื่อเล็ง และกดนี้เพื่อวาง ผมจำได้ ผมผมเห็นตัวอย่าง ผมเห็นตัวอย่างมา มันต้องไปวางในที่ที่เหมาะสม เอาเป็น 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 ตรงนี้ แล้วมันจะเป็นแบบนี้ครับทุกคน มันสามารถเดินเข้าไปได้
Did... <laughs> Hang on, did you just shift reality?
นั่นแหละครับ คือทำให้ผมอยากเล่นเกมนี้ ตรงจุดนี้เหมือนจะเป็นจุดประตู
A teleporter!
teleporter
Glad you made it in one piece.
โชคดีที่มาแล้วยังอยู่ครบนะครับ teleporter พวกเครื่องย้ายมวลสารเนี่ย บางทีอาจจะไปแต่ตัวนะครับ กระดูกกับเครื่องในไม่ไปด้วย ว่าแต่อันนี้อะไรวะ puzzle นะครับ puzzle ต้องการกระแสไฟฟ้าสามก้อนมั้ง อ่า I see ต้องเอาแบตสามก้อนมาแก้ไข โอ้นี่ได้มาอีกอันหนึ่งแล้วฮะ เหมือนในภาพจะมีแบตอีกก้อนหนึ่งนะครับ งั้นผมควรจะเอาแบตก้อนนี้ก่อนไหมอะโอเค เอาก้อนนี้ไปวางก่อนนะครับ ให้มีสองก้อน เกมเข้าใจง่ายๆนะครับ
It's almost working.
ไม่ยาก เกือบได้ละ
Looks like we need one more.
ต้องการอีกก้อนหนึ่ง ไม่รู้นะครับ ไม่แน่ใจ ซึ่งผมถือว่าเก๋มากเลยนะ ในระบบแบบเนี้ย ความทรงจำจะถูกเก็บเป็นสีขาวดำ หรือเมื่อยกออกมาจะเป็นสีหรือเปล่า ไม่ใช่ เป็นกล้องเวทมนต์ละมั้งครับ
Well done!
แจ่มแจ๋ว แล้วก็ย้ายซีนไปเรื่อยๆ ย้ายโซนไปเรื่อยๆ ใช่ไหม ถือว่าพาทุกคนมาดูเกมนะครับ ว่าเกมเป็นยังไง เกิดเกมมาแล้วอยากซื้อเล่นนะครับ จะได้ไปเล่นกันได้ อันนี้ผมเล่น demo อันนี้อะไรวะเนี่ย ทำไมภาพมันกลับหัววะ ฮาว อ๋อ อันนี้หมุนได้ แล้วถ้าเกิดผมปล่อยกลับหัว ผมจะเป็นยังไง เออ อยากลองว่ะ
Hmm. That doesn't look right.
เหมือนไม่ถูกเหรอ อ๋อ พื้นมันจะไปเป็นหลังคาแทน อ่ะ กลับมาตรงจุดนี้ อ่ะ ก็ต้องหมุนทรงนี่เหมือนเดิม ชวิง พื้นถึงเดินได้ โอเช พร้อมกับ teleporter ที่ต้องการแบตเตอรี่หนึ่งก้อน ความขาวดำนี่คืออะไรวะ หมุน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  นี่นี่นี่กูตรงยังวะ เหมือนจะตรงอะนะ ให้พื้นมัน snap กัน เป็นแบบนี้ อ๋อ เวลาเอียงโต๊ะเตอเก้าอี้มันก็เอียงหมดเลยเนาะ อ๋อ เกมนี้มีฟิสิกส์นะครับ มันเป็นไอ้นี่อยู่ ถ้าเกิดคุณนั่ง เฮ้ย รู้สึกมันจะล้มเลย <laughs> พยายามอย่าวางเฉียงลงพื้นแล้วกันนะครับ
Hey, there we go.
มันจะเล้าเกินไป ปะครับ ไม่รู้ว่ามีกี่ด่านนะครับเนี่ย แต่ผมชอบกิมมิกนะ แต่จริงๆ ถ้าที่ผมดูใน demo เนี่ย เราต้องเป็นคนถือกล้องนะครับ แล้วก็แก้ puzzle ไปเรื่อยๆนะ อันนี้ยังเป็นโหมดฝึกสอนที่จะมีภาพแบบสำเร็จรูปให้ใช้ละมั้ง ถ้าที่ผมดูมาคือเราต้องเป็นคนถ่ายภาพเลือกเองทำอะไรเองหมดเลยนะครับนะ แต่ก็ยังไม่รู้นะครับว่า setting ของโลกคืออะไรอยู่ดีแหละ สะพานเหรอครับ งั้นมันก็ต้อง แบบนี้ป่ะให้ขอบนะ ขอบนี้มันเสมอกัน นี่
Follow the grey brick road.
เรียบร้อยนะครับ ตามถนนสะพาน โอ้แม่งโชคดีกูวาง <laughs> เป็นจุดตัดที่น่ากลัวมาก อยู่ที่ว่ามาถึงจุดนี้ มีภาพอีกภาพหนึ่งพร้อมกับเขาเรียกว่าถ้วยชากาชา โอเค เราผ่านไปแบบนี้ แล้วก็เดินเข้าไปเลย อืม ถือว่าเล่นกับมุมมองได้เจ๋งนะครับ teleporter อยู่ข้างบน ให้เดาก็ต้องหาแบตแถวๆนี้แหละ ซึ่งโอ้ อันนี้คือ ตึกนะครับ ทรงตึกแบบ น
Maybe there's a surface you can use to climb up there.
ี้ อ่า บางทีมันคงจะมีพื้นผิวใช้ในการปีนได้ อ่า ถอยมาหน่อย อ่า อ่า อยากลองโดดไปจังเลย อยากรู้ว่า experiment ศูนย์หนึ่งโดดไปจะเป็นยังไง ตามหลักก็จะกด R ย้อนมาได้นะครับ แต่วิทยาศาสตร์คือการพิสูจน์ วิทยาศาสตร์คือการพิสูจน์ครับ <laughs> มา อันนี้ไปไหนวะเนี่ย อืม ทีแรกผมนึกว่ามีแค่ระบบกล้องนะครับ แต่ระบบ Time Machine ย้อนเวลาเป็นระบบที่ผมไม่รู้นะครับ ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์พอสมควรเลยนะเนี่ย ข้างบนมีอะไรให้ทำไหมอ่ะ นึกอะไรไม่ออกกระโดดลงไปอีกรอบได้ไหมเนี่ย ไม่เอานะครับ มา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  วันนี้เป็นแบบนอตตี้คนขี้เกียจ โอ้ภาพซ้อนภาพ เอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะครับ หน้าต่อเนื่องก็ได้พอดิบพอดี มาหน่อยสิ แล้วตรงนี้คือ ภาพต่อภาพต่อภาพไปเรื่อยๆเลยเหรอ เอางั้นเลยเหรอ แล้วก็ไปต่ออุปไปไม่หยุด ไม่หยุดหย่อน <laughs> ไม่หยุดหย่อน มา เหมือนผมเล่นมั่วได้ที่เลยตอนนี้ ตรงนี้ มา บอกเลยว่า มั่วมาก ต้องไป อ๋อ ต้องไป teleporter อันโน้น อ่า อ่า เกิดการเรียนรู้ค่ะ <laughs> เกือบแย่ ถ้าเกิดไม่เอะขึ้นมา นี่บอกตามตรงผมไปยันขอบโลกฝั่งโน้นน่ะ มา โอ้ canvas แบบนั้นน่าจะเป็นภาพขนาดใหญ่ ซึ่งอันนี้คือภาพ นี่ผมกำลังเปลี่ยน setting โลกใช่ไหม ผมกำลังจะเข้าสู่โลกแห่งดินสอ ตรงนี้ โอ้ my god และปัญหาคือมีเสียงแบบซอกแซกซอกแซกขีดดินสอด้วยนะ แสดงว่าเกมนี้มันเปลี่ยนธีมตามโลกของภาพได้นะครับ ถ้าคุณไปโลกไหนแล้วภาพเปลี่ยนมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆได้ แล้วผมเพิ่งจะแบบได้ผ่านไอเนี่ยครับ ภาพดินสอแค่ซีนเดียวเหรอต่อไปจะเป็นเขาเรียกว่าสีน้ำป่ะ อันนั้นหรือสีน้ำมันผมเรียกไม่ถูกอะครับ สีน้ำมั้งโอ้โอ้ดนตรีดนตรีดนตรีโอ้ผมว่าคนที่เรียนสาย art เลยเป็น artist น่าชอบนะครับเนี่ย โอ้อุภาพการ์ตูนก็มา เอาไว้ทรงไหนดีนะ ทางนี้น่าจะได้อยู่ ต่อไปภาพการ์ตูนแล้วแม่งเพลงมาด้วยนะ มีความแบบโลสิกตี้ไนน์อู้พักผ่อนหย่อนใจนะครับเกมนี้ อย่าบอกนะว่าแบบนี้ก็เข้าไปเดินได้อะอันนี้ก็เป็นแบบเขาเรียกว่าดินสอสีใช่ไหมครับ แบบเด็กๆวาด ซึ่งผมเอาไว้ทรงนี้ แล้วก็ข้ามเข้าไป มีเสียงแบบดุ้งดังดุ้งดังด้วยนะ เข้าได้ไหมประตูโอ้เปิดได้หรอ ก่อนเข้าขอสำรวจรอบๆก่อนนะครับพระอาทิตย์อยู่นู่น แบบนั้นแบบนี้แบบโน้น เกมนี้มันในนี่นะครับ ไม่ต้องพูดเยอะ แต่เราก็พูดไม่หยุดเลย อันนี้คือ รูปภาพ อ่าแนวแบบพิกเซลก็มาว่ะ เอาไปมุม มุมไหนดีว่าไม่อยากทับงาน art ที่ยิงมาเลยอะตรงนี้แล้วกัน เอาเป็นตรงนี้ ออกแนว Dungeon Crawler นะครับอย่างกับคุณเปลี่ยนเกมเล่นไปเรื่อยๆอะครับ เพราะว่ากราฟิกอะที่มัน generate ขึ้นมามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ไม่หยุดเลย แต่ผมว่าจริงๆแล้วอะในเกมเต็มมาคงจะให้เราอยู่ใน scene scene นั้นสักพักใหญ่นะครับ อันนี้น่าจะแบบโชว์ของให้เราเห็นว่า เราทำอะไรได้บ้างในแต่ละ scene มีกราฟิกยังไงเป็นการโชว์ของแหละ และกลับมาสู่ขาวดำอีกรอบหนึ่ง เอาเป็นตรงนี้ละกัน นะ แล้วก็ทะลุไป อืม ถือว่ามาโชว์ของนะครับ เรื่องของเกมการเล่นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้แบบโชว์อะไรมากนะครับ เพราะนี่มันก็ gameplay ล้วนแหละ แต่ผมว่าจริงๆแล้วมันน่าจะแบบยาวกว่านี้นะครับ เกิดเป็นแบบตัวเกมแบบหลักนะ ไม่เห็นว่าไปที่ไหนนะครับ แค่ขึ้นว่าปลดล็อก ข้ามคอนเทนต์ ที่ อ่า คือจริงๆจะมีหลายด่าน แต่ว่าเราข้ามมาน่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งของ demo เลย เข้าใจละ อ่า แล้วก็มาหากล้อง แสดงว่าเมื่อกี้น่าจะเป็นเหมือนโซน tutorial แหละในเกมหลัก ตัวผมอาจจะบางเล็กน้อยนะครับ มันขึ้นว่าเหลือประมาณ ห้า ภาพ เหมือนกับว่ากล้องนี้มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงกฎฟิสิกส์ได้เหรอครับ ถ้าผมยังไงผมถ่ายอย่างเงี้ยเหรอ แล้ว อ๋อ แต่ออกเป็นขาวดำ อย่างนี้แล้วผมหมุนใช่ป่ะ แล้วผมก็จะไปต่อได้ อ่า แล้วพวกแรงโน้มถ่วงก็จะหยุดการทำงาน แต่มันยังอยู่อยู่เลยวะ โฮ่ แล้วถ้าผมจะเข้าเครื่องนี้ได้ ผมก็ต้องทำการ ถ่าย แล้วหมุน ให้มันเป็นทรงแบบนี้ อันนี้คือได้วะ น่าจะได้แหละ หนึ่งด่านถ่ายประมาณห้าครั้งนะครับ ถ้าถ่ายหมดก็คือคุณจะต้อง รีวายนะครับ กลับมาในจุดที่เหมาะสม คุณจะเข้าประตูนี้ได้คุณก็ต้องหาแล้วก็ตามมาทำลายตรงนี้ อ่า ระบบหาภาพไม่ใช่นะครับ ระบบถ่ายภาพเอง โอ้ นั่น ผมจะต้องไปเอาเจ้านี่ใช่ไหม แต่วิธีขึ้นไปเอาได้ก็คือต้อง ต้องทำสักอย่างเป็นเฉียงเฉียงเพื่อปีนขึ้นไป หรือผมถ่ายแล้วผมเก็บ มาใช้ได้เลย มันจะนับว่าแบตเตอรี่นี่คือผมสามารถปั๊มแบตเตอรี่ได้ปะ สวย ครับนะ อ่ะ ในเมื่อลาดไปไม่ดีก็เอาแค่นี้พอ อ่า กูได้แบตแล้ว ถือว่าท้าทายจินตนาการดีกว่าผมชอบนะ เกมอย่างนี้นี่คือแบบซื้อให้ลูกให้หลานเล่นได้นะครับ เพราะว่าสร้างสรรค์วิธีคิดดี ปัญหาคือแบตที่ได้ จะเอาเข้าไปยังไงต้องการแบตสองก้อน ซึ่งผม จะปั๊มแบตยังไงนะ ผมลอง หาสักมุมหนึ่งที่ผมสามารถทำขั้นบันไดได้ เช่นแบบนี้ ไม่รู้นะครับว่าใช่ไม่ใช่ แต่ลองดูซิ โอ้ my god ก็ได้แหละ แต่ไม่ได้คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ไง ช้าๆ แล้วหยิบ โอเค ได้แล้วครับ อย่างน้อยแบตสองก้อนนะครับ อันนึงสี อันนึงแท้ ผมไม่แน่ใจว่านะครับว่าสามารถใช้แบตปลอมอ่ะหรือแบตในความทรงจำมาสองก้อนได้หรือเปล่า อีกอันนึงผมเอาเหลี่ยมประตูแล้วกันทะลุแบบนี้ แล้วผมก็จะผ่านเข้าไปทางนี้ อ๋อ I see แล้วก็แบบนี้ อ๋อ ท้าทายจินตนาการสุดๆไปเลย อ๋อ เฮ้ยแจ๋วนะพูดไป มา โซนนี้แสดงว่าน่าจะเป็นโซนวืบไปโซนต่อไปอีกอะสิ ใช่ปะ อ้าวกูได้เล่นกล้องด่านเดียวเองโอโอ้ แต่ก็อย่างว่านะครับ demo ครับ เฮ้ยพอมีกล้องมาแล้วผมรู้สึกว่าเกมการเล่นเปลี่ยนไปเลยนะ เพราะว่าตอนที่คุณเล่นตามโจทย์นะครับ มันก็เหมือนจะเป็นการล็อกหวยไว้แล้วครับว่าคุณต้องไปทางนั้นตามด้วยทางนี้เพื่อออกผลลัพธ์แบบนี้ แต่พอทุกอย่างมันฟรีปุ๊บอะให้คุณเอากล้องไปถ่าย object ในฉากเองอะผมว่าอันนั้นนะคือความสนุกเริ่มต้นเสียดายนะครับให้เล่นกล้องนิดเดียวนะครับสงสัยยังทำไม่เสร็จ ต้องรอดูนะครับว่าเกมเต็มมาจะเป็นยังไงหรือ demo ต่อไปใน patch หน้ามันจะทรงไหนนะครับ ก็จบกันไปนะครับใน Viewfinder ถือว่าหอมปากหอมคอนะครับพอให้เข้าใจคอนเซปต์เกมนะครับเกมมาไม่สัญญาว่าจะเล่นแต่ก็จะมีพื้นที่ในใจแล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดมันไม่ยาวเกินไปหรือมันน่าหยิบยกมาก็จะลองหยิบมาเล่นอีกรอบหนึ่งดูจบแล้วชอบกันไหมครับถ้าชอบกันไม่ขออะไรมากฝากกดไลค์คนละทีเกิดคลิปเพื่อนชอบแชร์เพื่อนดูด้วยอย่ากด subscribe ลูกกระดิ่งเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับนะเดี๋ยวจะมีเกม Next Fest สั้นๆมาเป็นตับเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งรีบเบื่อกันเกมมันเจ๋งนะครับแค่มันจะสั้นหน่อยนะครับถือว่าให้ได้ดู gameplay สำหรับวันนี้นะครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีจ้า